ทานกาแฟไหมครับ พี่ประโมททาน วันละมื้อหนึ่งพี่ทานกาแฟไหมครับทานครับ โอเคแล้วมาดูกาแฟกันนิดนึง ซึ่งซึ่งผมเชื่อว่า หลายคน เวลาทานกาแฟเนี่ย นะครับ ไม่ ไม่ได้สนใจในเรื่องของ กาแฟ นะครับ เพราะว่ากาแฟเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง นะครับกาแฟดำ กาแฟดำ พอดีผมเอาทีวีที่บ้านมาลูกมันนอนหลับ เพราะว่าถ้าเกิดจะมาฉายขึ้นจอเราแสงมันนั่นก็เลยใช้ทีวี วันหลังวันหลังมีคนไปช่วยผมแบบนี้จะผมจอด หนึ่งกาแฟดำช่วยกระตุ้นความจำแต่กินยังไงเดี๋ยวก็ดูกันนะครับข้อที่สอง ข้อที่สอง นะครับกาแฟดำช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานหรือการออกกำลังกาย ข้อที่สาม กาแฟดำดีต่อตับ เราต้องดูแลตับ เพราะตับมีหน้าที่กรองเลือดที่ไปใช้ในร่างกายเลือดเรามีอยู่สี่ลิตรแต่วันหนึ่งเลือดเรา